สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวนี้นะคะแนนจะพามาทำเมนูผัดบล็อคโคลี่กุ้งสดค่ะ เป็นเมนูที่เหมาะสำหรับใครนะคะ ที่กำลังควบคุมน้ำหนักนะคะ เมนูนี้ค่ะตอบโจทย์แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมของเมนูผัดบล็อคโคลี่กุ้งสดนะคะ ก็จะมีบล็อคโคลี่ แครอท กุ้งสด ถั่วลันเตาหวาน กระเทียมสับ น้ำมันหอย ซอสปรุงรส และน้ำตาลทรายค่ะ ส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกของเมนูผัดบล็อคโคลี่กุ้งสดกันนะคะ เราจะเริ่มจากหั่นผักค่ะ นี่เลยบล็อคโคลี่นะคะ ก็ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอามาหั่นกันค่ะ สำหรับใบนะคะ ก็ดึงออกได้เลย แล้วเวลาหั่นบล็อคโคลี่นะคะ ก็หั่นตรงส่วนท่อนมันก่อนค่ะ นี่นะคะ ยาวไปก็ตัดออกนะคะแล้วก็ถ้าวิธีการทำไม่ให้มันหลุดเป็นผุยเป็นผงๆออกมานะคะ ก็แค่เฉือนตรง ตรงส่วนปลายนะคะ แล้วก็ใช้มือแยกออกแบบนี้ค่ะ ก็จะไม่หลุดออกมาเป็นผงๆนะคะ สวย จะได้สวยโอเคค่ะ พอหั่นเสร็จแล้วนะคะ ตามมาด้วยแครอทนะคะ ไม่ต้องใช้เยอะก็ได้ค่ะ เพราะว่า แค่เพิ่มสีสันให้มันค่ะ จะหั่นเป็นแท่งหรือว่าเป็นลวดลายก็แล้วแต่เลยค่ะ จะหั่นครึ่งนะคะ แล้วก็หั่นเป็นแว่นๆค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะแนนก็หั่นผักเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะ หลังจากเราหั่นบรอกโคลีกับแครอทเสร็จแล้วนะคะ เรามา ปอกเปลือกกุ้งกันค่ะ นี่แนนใช้เป็นกุ้งขาวนะคะ หรือท่านผู้ชมนะคะ จะใช้เป็นเนื้อสัตว์ชนิดอื่นก็ได้ค่ะ จะเป็นไก่เป็นหมูก็ได้ จริงๆอาหารคลีนเนี่ย พวกอาหารลดน้ำหนักนะคะ ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องแบบว่า เลือกชนิดเนาะ แค่แบบว่าเราเรา เราไม่เอาเนื้อติดมันอะไรอย่างนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ที่วันนี้เลือกกุ้งนะคะ เพราะว่าเวลาเอาไปผัดกับบรอกโคลีสีมันตัดกันสวยดี นะคะ ปอกเปลือกเสร็จแล้วก็ผ่าหลังค่ะ เอาเส้นดำที่หลังออกแบบนี้ ค่ะตอนนี้นะคะแนนก็ปอกเปลือกกุ้งแล้วก็เอาเส้นดำๆที่หลังออกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราไปลงมือผัดกันเลยค่ะ ค่ะเราก็จะมาถึงขั้นตอนการผัดเมนูบล็อคโคลีกุ้งสดนะคะ เปิดเตานะคะ ใส่น้ำมันมะกอกค่ะ สำหรับใครนะคะที่กำลังควบคุมน้ำหนักเนาะก็ใช้เป็นพวกสเปรย์น้ำมันก็ได้ค่ะ มีขายตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลย หรือว่าจะใช้เป็นน้ำเปล่าก็ได้ไม่ว่ากัน พอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ ก็ใส่กระเทียมลงไปผัดค่ะ ผัดให้หอมเลย พอกระเทียมเริ่มร้อนนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมเนี่ย ก็ใส่กุ้งค่ะ กุ้งที่เราแกะเปลือกไว้ลงไป เนี่ยเวลากุ้งเวลาเขาผัดแล้วโดนน้ำมันเนี่ยค่ะ จะมีกลิ่นหอมมากเลย ผัดให้กุ้งสุกนะคะ พอกุ้งสุกสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ บล็อคโคลี่นะคะ แครอท แล้วก็เป็นถั่วลันเตาหวานนะคะ ใส่ลงไป ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ เพื่อที่จะทำให้ผักสุกไวขึ้นนะคะ หรือถ้าใครอยากให้สุกไวกว่านี้นะคะ ก็เอาหาฝาหม้อมาปิดไว้ก็ได้ค่ะ พอผักเริ่มเปลี่ยนสีหน่อยๆนะคะ เรามาปรุงรสกัน นี่นะคะ จะใช้เป็น น้ำมันหอยนะคะ สูตรโลโซเดียมค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ หรือว่าจะเป็นซอสปรุงรสก็ได้นะคะ น้ำตาลทรายเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้เขามีรสชาติมากขึ้น แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ค่ะพอผักสุกดีแล้วนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูผัดบล็อคโคลี่กุ้งสดนะคะ เมนูที่เป็นอาหารลดน้ำหนักนะคะ ทานได้ทุกเพศทุกวัยเลย แล้วก็สีสันสวยงามน่ารับประทานค่ะ รับรองว่าจะต้องถูกใจแน่นอน ได้ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ รับรองว่า ฟินค่ะ สำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะ สามารถเข้าไปติดตามชมได้ทาง FoodTravel ดอท ที วี ค่ะ สำหรับวันนี้นั่นไปก่อน สวัสดีค่ะ